ถ้าเอกสารใบเกิดหายใบสูติบัตรหายต้องทำอย่างไรคะ เพราะว่ายุคนี้มันใช้ในการยื่นวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก หรือสำหรับคนที่ต้องการจดทะเบียนสมรสแต่พาสปอร์ตหมดอายุก็ต้องใช้ใบเกิดในการไปจดทะเบียนสมรสกับสามีที่ประเทศเกาหลีอ่ะสำหรับคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ มันก็ไม่ได้ยากเนาะเพราะว่าน้องสามารถใช้บัตรประชาชนไปติดต่อที่ว่าการอำเภอที่เรามีทะเบียนบ้าน ขอออกเอกสารใบเกิดใหม่ได้เลยนะคะ แต่มันจะยากมากนะคะสำหรับคนที่อยู่ประเทศเกาหลี เพราะว่าน้องไม่สามารถไปด้วยตนเองนะคะ จึงต้องติดต่อนะคะ สถานทูตไทยเพื่อออกเอกสารมอบอำนาจให้คนที่บ้านไปดำเนินการแทนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาดามก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับใบเกิดหายนั้นใครที่อายุเกินกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ มันจะเป็นระบบเก่าค่ะ ระบบเก่าของประเทศไทยก็คือทะเบียนราษฎร์นั้นมันยังไม่เป็นระบบออนไลน์นะคะ มันจะเก็บไว้แค่ที่ทะเบียน อ่าเขาเรียกว่าที่บ้านเรานะคะ ที่เราเกิดนะคะ ตามทะเบียนบ้านของเราเท่านั้นจะเป็นการเก็บเอกสารไม่ใช่ระบบออนไลน์นะคะ ดังนั้นก็ต้องกลับไปที่ว่าการอำเภอที่บ้านเราที่เราเกิดเท่านั้นค่ะ แต่ทีนี้สำหรับคนที่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปีอันนี้ง่ายหน่อยค่ะ เพราะว่าเข้าสู่ระบบออนไลน์ทั้งหมดแล้วนะคะ ใครไม่สะดวกไปติดต่อ คัดเอกสารหรือออกใบมอบอำนาจเอง อันนี้มาดามรับทำนะคะ ในเรื่องของการคัดเอกสารใบเกิดใบหย่าอ่าใครสนใจนะคะ ทักมาปรึกษาสอบถามได้ก่อนค่ะ แต่สำหรับคนที่อายุเกินกว่า สามสิบห้า ปีแล้วถ้ามันไม่อยู่ในระบบทะเบียนราษฎร์ออนไลน์นะคะ ก็อาจจะต้องออกเป็นเอกสารนะคะ ใบรับรองการเกิดค่ะ ก็จะต้องมีการสอบสวนนะคะ เดี๋ยวที่ว่าการอำเภอเขาจะแจ้งรายละเอียดเองนะ แต่สำหรับคนที่ไม่สะดวกอีกนะคะ หนูอยู่เกาหลีมันยุ่งยากจังเลยค่ะ ที่บ้านก็ไม่มีคนดำเนินการให้อ่ะมีวิธีไหนไหมก็ทักมาปรึกษากับมาดามก่อนได้นะคะ
Festival เนี่ยเนาะ
เดี๋ยวมาดามจะแจ้งรายละเอียดนะคะสำหรับคนที่ต้องการใบเกิดใบรับรองการเกิดจริงๆ
Bar festival
ไม่สะดวกทำนะคะอ่ะทักมาได้เลยค่ะ
Checking
ส่วนใครอยากจดทะเบียนสมรสแม้พาสปอร์ตหมดก็ยังทำได้นะคะ จดไว้ก่อนได้เลยแล้วรอรายงานตัวกลับค่ะ ค่อยไปยื่นวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก นะคะวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก มีหลากหลายแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจ วี ไอ พี ดูแลทั้งหมดเลย หรืออยากได้แบบประหยัดน้องยื่นเองนะคะ ทำแค่เอกสารหรืออยากได้เป็นแค่ที่ปรึกษาอ่าน้องๆทักมาสอบถามอ่ากับที่ contact หน้าโปรไฟล์ของมาดามได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินของมาดามแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งค่ะ ใครอยู่เกาหลีควรจดทะเบียนสมรสไว้ก่อนได้เลยนะคะ เผื่อฉุกละหุกขึ้นมา ไม่งั้นนะคะ น้องอาจจะรู้สึกว่าโหรู้งี้ควรจดแล้วควรจ่ายค่าปรับก่อนกลับอ่ะอย่าลืมนะคะ จ่ายค่าปรับก่อนกลับนะสำหรับคนที่มีสามีเกาหลีมีโอกาสกลับไปได้ด้วยวีซ่าแต่งงานค่ะ นอกนั้นนะคะก็ไม่ต้องจ่ายค่ะ เพราะยากมากที่จะกลับไปได้อีกค่ะ